พ่อค้า สมมตินะพ่อค้าขาย สมมตินะพ่อค้าขายอยู่ที่ ขายศูนย์สี่สองอ่ะผมผมยกตัวอย่างให้ฟังนะ แล้วตอนนี้กลุ่มเนี่ยกลุ่มเซิร์ฟกลุ่มกลุ่มตปท ที่คนไปหามาใช่ไหมอ่ะสมมุตินะ rate ได้ประมาณ ศูนย์จุดสามหก นะครับผม ศูนย์จุดสามหก นะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขารับมาจากไหนอ่ะพ่อค้าแม่ค้าก็รับมาจาก พ่อค้าแม่ค้าก็รับมาจากไอ้นี่เนาะสมมุตินะรับมาจากคนรับมาจากคนไทยหรือ อาจจะไปเอาอินโดมา แล้วมาขายอ่ะอันนี้ก็มีสองแบบอ่ะ สมมตินะคุณไปหากลุ่มต่างประเทศมาสมมติเขาให้ rate ศูนย์จุดสามห้าถูกไหม เนี่ยส่วนต่าง gap ตรงเนี้ย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ถูกป่ะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด อ่ะสมมุตินะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดร้อยร้อยโกได้เท่าไหร่ ร้อยโกได้เจ็ดบาทสมมุตินะร้อย จี ใช่ป่าวะ อันเนี้ย ขายร้อย จี ได้เจ็ดบาท ขายร้อย จี อ่ะสมมติอันนี้ผมคิดคร่าวๆนะผมขี้เกียจไปนั่งคิดแท็กคิดหาคิดเหวเลยนะเยอะแยะไปหมด นะฮะอ่ะ สมมุตินะขายได้ร้อยบาท สมมุตินะผมไปดึงมา แสน จี แสน จี สมมุติแสน จี ได้เท่าไหร่ หารสอง แสนหารสอง ใช่ไหมแสนหารสองคูณเจ็ดได้แล้วกำไรเจ็ดพันไปรับมารอบหนึ่งกำไรเจ็ดพัน เห็นปะ เนี่ยกำไรละเจ็ดพันซึ่งคุณก็คิดไปดีว่าสมมติอะแต่มันอาจจะไม่ใช่เจ็ดพันเพราะมันจะมีค่าอะไรครับค่า transfer ค่าโอน ค่าโอนตปทถูกไหม เดี๋ยวผมตอบแชทนะแป๊บนึงนะสวัสดีทุกท่านนะครับผมอ่ะ ก็จะมีค่าโอนต่างประเทศอีกถูกไหมอ่ะผมตีให้เบ็ดเสร็จเดี๋ยวประมาณสักประมาณกำไรสักประมาณสักอ่า ง่ายๆเลยหกพันสามร้อยบาท เนี่ยเห็นไหม ค่าค่าตัด จีตัดอะไรผมให้เลยไม่เกินเจ็ดร้อยประมาณนี้แล้วกันผมคิดสิบผมคิดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมโดยประมาณนะแต่ว่า rate เท่าไหร่เป็นไงผมไม่รู้นะขี้เกียจคิดเหมือนกันเหนื่อยเอาแค่คร่าวๆไปพอนะฮะอ่ะทีนี้สมมุติว่า คนที่แบบว่าเอ้ยอยากปาดพ่อค้าว่ะสมมุตินะ คนที่ไม่ได้เป็นพ่อค้า ก็อาจจะมีเวที่ว่าไปรับ จี ไปรับ จี มาใช้แล้วมันเหลือ แล้วมันเหลือไง เนี่ยเนี่ยแล้วมันเหลือ ถูกไหมอ่ะสมมุติผมรับมาสมมุตินะผมเอามาใช้สักหกหมื่น จี สมมติรับมาหกหมื่น จี รับมาหกหมื่น G ใช่ป่ะ รับมา รับมาหกหมื่น G แล้วสมมติใช้ไปใช้ไปสมมติทำของเสร็จใช้ไปสองหมื่น G สมมุตินะ ใช้ไปสองหมื่น G ใช้ไปสองหมื่น G เหลือเท่าไหร่ครับเหลือสี่หมื่น G คุณก็มาขายไง ซึ่ง อ่ะถ้าสมมติเราไม่ได้เป็นพ่อค้าที่ไม่มีเครดิตสมมตินะไม่ได้มีพ่อค้าที่มีเครดิตเครดิตอาจจะอาจจะกดไปที่ rate ศูนย์จุดสี่หนึ่ง rate ศูนย์จุดสี่ แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นครับพอคนเห็นตรงนี้ตัดประเด็นนี้ไป พอ rate ศูนย์จุดสี่ปุ๊บอ่ะเกิดอะไรขึ้นครับ คนปกติก็เห็นแล้วว่า คนปกติเล็งเห็นแล้วครับว่า แล้วว่า ถ้าไปขายถ้าไปขาย ศูนย์จุดสี่สอง กูจะขายไง ถูกไหม จะขายยังไงก็เลยทำไงครับก็เลยตัดราคาเลยครับก็เลยปาดสักหน่อยละกันปาดสักหน่อย ปาดสักหน่อยแล้วกันเอาสัก ศูนย์จุดสี่ แล้วลงมา ศูนย์จุดสี่ แล้วกัน แล้วพอสุดท้ายครับคนมาขายทีสมมตินะคนขาย คนขายเพื่อเอิญแล้วกันคนขายเพื่อเอิญหรือว่าจะเอาไปกินหนมแล้วกัน จะเอาไปกินหนมแล้วกันแนวผมอ่ะอาจจะคิดว่า อ่าอ่าอ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้ไหนไหน อ่ะสมมุติเนี่ยอันนี้ก็จะขายแบบพวกประมาณหลักพัน G ห้าพัน G หกพัน G ขึ้นนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยคนที่หายไปกินหนมก็อาจจะขายสักแบบสักอ่าห้าร้อย G ขายห้าร้อย G พัน G อะไรพวกนี้หรือประมาณเจ็ดร้อย G อะไรพวกนี้ก็อาจจะบอกว่าอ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 ่าผมลดให้แล้วกันครับพี่เหลือจาก ศูนย์จุด สามเก้า แล้วมันก็จะเป็นลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับแล้ววันทีเนี้ยพอพ่อค้าเห็นแล้วมันก็จะลงไป ศูนย์จุดเก้าเก้าสามแปดสามเจ็ด อันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ พอมันเหลือ ศูนย์จุดสามเก้าสามแปดสามเจ็ด ครับ พ่อค้ารู้สึกว่าโอ้ยเฮีย G rate G rate เริ่มลงว่ะ ถูกไหม G rate มันเริ่มลงละ ทำไงครับพ่อค้าขยับครับ พ่อค้าขยับลงมาเหลือจุดสี่ศูนย์ครับ ขยับลงมาเพราะว่าตอนนี้คือมันก็จะไปสอดคล้องกับว่าตอนนี้คือมันไม่มี มันไม่มี กิจผ่าน G ที่ ที่เหมาะสมแล้วกันนะครับตอนนี้ มันมีกิจผ่าน G ที่เหมาะสมเพราะนั้นเนี่ยเงิน เพราะนั้นเนี่ยตัวตัว G เองเนี่ยมันก็มันก็ถูกวน มันก็วนอยู่กับพ่อค้าแม่ค้านะครับมันก็วนอยู่ อยู่ในวนอยู่ในเซิร์ฟเยอะ วนอยู่ในเซิร์ฟเยอะนะฮะ คนไม่ใช้ไงถูกป่ะคนมันไม่ใช้อ่ะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ว่าคนมันไม่ใช้ไงถูกป่ะ คนไม่ใช้ เออ เนี่ย ไม่ใช่คนไม่ใช่คนไม่ใช่คนไม่ใช้ไม่เตือนกันเลย ซึ่งผมถึงบอกไงว่าอันเนี้ย แก้ด้วย patch ใหม่อย่างเดียว แก้ด้วย patch ใหม่อย่างเดียวแก้ด้วย patch อย่างเดียว เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ทำแล้วเนี่ยอันนี้อันนี้ก็เป็นการบ้านที่เขาจะต้องไปคิดกันละกันนะครับว่า มันจะทำยังไงที่ ที่มันจะแก้ได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาตอบเม้นต์นะ หรือถ้าผม <laughs> อ่านถึงไหนแล้วว่าตอบเม้นต์ก่อนก็ได้นะฮะ ถึงไหนแล้วอ้าวเหรอใช่ครับฟาร์เมอร์ไทยไหวเปล่าหรืออินโดใช่ครับ อ่าจริงๆไม่ต้องบ่นเรื่องจีครับมันเป็นเรื่องอุปสงค์อุปทาน demand supply ไทยไม่ขึ้นมันก็ขึ้นใช่ครับถ้าอนาคตฟาร์เมอร์ไทยไม่ไหวก็คงต้องไปซื้อจีอินโดมาล้วนมาขายไทยใช่ครับแล้วสุดท้ายมันจะปรับมัน balance กันพอดีก็คือใจกับอินโดราคาจะเท่ากัน นะถ้าอยากให้คนเล่นสนุกต้องยัดเงินจีในระบบแบบเซิร์ฟเก้าเก้าเลยนะครับลงลงจบแล้วเอาไปเลยคนละพันจีก็จริงๆก็ประมาณนั้นแหละนะฮะ ช่วยกันกดไลค์หน่อยครับคนดูร้อยคนใช่กดไลค์หน่อยหรือว่าจะกดเป็น member นะครับหรือว่าจะกด donate มาให้ผมก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ด่าต่อไปนะฮะสอนต่อไป นะฮะ บางทีก็ท้อเกิน ยอเย็นยอเย็นเข้ามาดูก็ดีใจแหละ อ่า พ่อค้าละตัวปัดเลยใช่ครับกดไม่รู้นะ อาจจะพ่อค้าหรือเปล่าหรืออาจจะแบบตัดกันเองนี่แหละนะครับส่วนที่คุณรุ่นทำสวนนะกดไลค์ครับจีตกปกติแต่เกมอ่ะมันไม่ค่อยมีคอนเทนต์คนเลยไม่ทำของใช่ครับอย่างกับ Forex จริง วิเคราะห์ตลาดใช่ผมเจออยู่ที่คน อยู่แต่ผมซื้อคนไทยไม่ซื้อต่างชาตินิดๆหน่อยๆอุดหนุนคนไทยดีกว่าแต่มันมีคนมารับขายต่อด้วยใช่ไหมใช่ครับช่วงวิเคราะห์ตลาดกับอาจารย์โอเคถูกต้อง อ่าคนไทยก็ไปรับนอกมาขายส่วนต่างนั่นแหละครับอย่างว่าพ่อค้าแม่ค้ากำไรหายเยอะก็เกิดการงอแงก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย นาทีคุณแอนนะครับผมเจ้าสัวรายใหญ่ จริงหรือคิดตรงนี้คนที่ไม่ได้เป็นพ่อค้าเขาปาดอยู่แล้วครับขายต่ำกว่าศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสามแน่นอนนะอย่างเราไปขายเราปาดศูนย์จุดสองเสมอเพราะราคาเท่ากับพ่อค้าแม่ค้าขายไม่ออกเพราะไม่มีเครดิตหรือเครดิตไม่น่าเชื่อถือเท่าร้านใหญ่ถูกต้องครับอันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งเลยไม่มีเครดิตก็ต้องขาย กว่าแต่คนเห็นราคาต่ำก็จะไปรับต่ำอีกใช่ครับแล้วก็จะมีตีน้อย เอ็ม เค มานะเยอะ ไม่เอาเดี๋ยวโดน ยัง <laughs> ไม่จะสูบโอเคตอนนั้นนักศึกษาไปดูแถว แปลกๆแล้วเรื่องสงครามราคาขยับลงเรื่อยๆอย่าทำสงครามราคาเราจะตายกันหมดใช่ครับราคาเหมาราคาโปรใช่มันไม่เอากิจประผัดจีมาแพทใหม่มาแต่มันก็ดีคนอยากใช้ใช่ครับมันก็อารมณ์นั่นแหละใช่ผมมีสองร้อย สี่ร้อยต่อวันนะฮะเล่นสามตัวไม่ได้ใช้เลยทำตัวหลักแค่สี่บวกสิบบวกสิบเอ็ดใช่ฮะ เนี่ยกดให้แล้วครับสองทีเก่งมากครับผม จีผลิตเพิ่มมาวันหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนระบายจีก็ไม่มีใช่ครับ รอซื้อเลทศูนย์จุดศูนย์หนึ่งจะเอาเอาขนาดนั้นเลยอ่ะซื้อคุณโอเวอร์ไนท์เนี่ยฮะกระแสซีรีส์หรือเปล่าไม่ใช่กระแสหรอก คน panic buy panic กันละ เฉียบขาดมากครับ เอฟ ซี จากเด็กอีคอน คิว เจ็ดหกเฮ้ยเรียนเกษตรเหรอมึงเชื่อเป็นเรียนเกษตรเหรอ เอาจริงปะผมเรียนเกษตรเหมือนกันนะ <laughs> ผมก็เรียนเกษตรเหมือนกัน ดีครับตัดเยอะๆคนซื้ออิ่มครับอ่าตอนนี้โค้ชส้มไปทำอะไรครับโค้ชส้มมาไปทำตัวรองครับผมไม่ได้เอาไปทำอะไรทำแค่ชุดส้มสี่สิบนะ นะครับรอทำรอ ศูนย์จุดสอง ทำสีแดงส่วน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ผมเอาของสีแดงทั้งตัว ใจเย็นใจเย็นทุกคน อ่ะมาพูดกันต่อนะฮะอ่ะทีนี้ วัยรุ่นบางเขนสุกนั่งซูเปอร์ฮิตจับโอ้โห ดูว่าเด็ก เค ยู กับพี่โอ้ยเด็กเกษตรเยอะจังสิคุณ พี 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 นะฮะเรียนคณะอะไร จะว่า panic ก็ไม่ถูกจริงๆเพราะทั้งหมดมันราคาตก จริงๆแบบกูไม่กลับจริงๆอ่ะ มันมีเว้ยมันมีคนที่แบบโอ้ยเฮียจีราคาจะร่วง เอาเรียนอกอ๋อมามาเอาเด็กเกษตรเว้ยเด็กเกษตรกดไลค์ให้ ให้อาจารย์มอเกษตรหน่อยดีวะ <laughs> อ่ะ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  เอามานะฮะ ทีนี้อ่ะพอมันเหลือ rate ศูนย์จุดสามเก้าสามแปดสามเจ็ดใช่ป่ะ กูพูดถึงไหนแล้วกูลืม อ่ะแล้วพอทีนี้ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้น พอเรือจีมันเริ่มลงเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีอ่ะผมผมไม่ได้พูดแล้วกันนะมันก็จะมีคนมา ก็จะมีบางกลุ่มครับที่รู้สึกว่า เรทจี ตก เกิดอาการ เกิดอาการตกใจ ก็จะไปบ่นในกลุ่ม อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะผมไม่ได้ว่าใครเลยนะอันนี้คือเราวิเคราะห์ตลาดได้ฟังนะฮะว่า พอเจอใจในกลุ่มปุ๊บคนเกิดอะไรครับคนกลัวไงเกิด fear ไงเกิด fear ขึ้นหรือว่าอันนี้มาเล่นที่ behavior ของคนละเกิด fear ขึ้นก็ทำไมครับบางคนก็มีสอง choice choice หนึ่งก็คือ กูไม่สนเล่นต่อ แต่สองครับก็คือกูโดดดีอ่ะ โดดดีกว่า เกมจะแตกเมื่อไหร่ไม่รู้ เกมจะแตกแล้วอ่ะนี่อ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะเกิดก็จะเกิดกลัวขึ้นมาว่าอ่ะ ก็จะมีคนกลัวอยู่สองแบบก็คือเออ กูเล่นก็ได้กูรู้สึกว่าเกมไม่ไหวแล้วกูไปแล้วกันเนี่ยแล้วพอทีเนี้ยพอไปเสร็จใช่ป่ะมันก็จะวนกลับมาที่ตรงข้อนี้มันจะวนกลับมาที่ตรงนี้ก็คือ ก็จะไปตัดราคากันอีกครับ ก็จะมาตัดราคากันอีกจากเรท ศูนย์จุดสามเก้าสามแปดสามเจ็ด กูอยากรีบไป ตรงนี้อ่ะสมมติข้อสองต่ออยากรีบไป อยากรีบไปใช่ป่ะอยากรีบไปกูก็ปาดลงมาอีกเหลือ ศูนย์จุดสามหก สามห้า สามสี่ สามสาม ลงไปอีกพ่อค้าก็ต้องลงตามมาไงครับเพราะไม่งั้นเขาขายไม่ได้ก็ต้องลงมา ศูนย์จุดสามเก้า อย่างนี้มันก็จะตัดกันไปเรื่อยๆตัดกันไปเรื่อยตัดกันไปเรื่อยตัดกันไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับผม อ่ะผมพูดถูกไหมอ่ะครับผมถ้าผมพูดถูกกดห้ามา พ่อค้ามือขายเหมือนเห็นราคาลงก็ตุ้มๆต่อมแล้วนะครับดอยมาทีนึงเป็นเรื่องใช่เนี่ยคล้ายๆบิตคอยประมาณนั้นครับ ไอ ดี เทขาย ไอ ดี เทขายเลยเลยตอนนี้ใช่ครับ panic อ่ะน้องแว่นเข้าอย่างครับยังเลยครับ รอ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับเวอร์เกิน G เดียวที่ไม่ลดคือ G สติงเอ้า เฮ้ยวันนี้คุณบิว top form ยังอ่ะเอาตบมือให้คุณบิวหน่อยดิเว้ยวันนี้ top form เว้ยโอ้โหวันนี้วันนี้ลื่นปื้นเลยทำอะไรมาวะนะ <laughs> เว้ยทำไมวันนี้มันลื่นปืนลื่นปืนเลยวะ <laughs> มุกมุกอย่างลื่นเลย ไอดีแพทย์สวยราคาแข็งอยู่นะแต่ก็ไม่มีคนซื้อเช่นกันใช่ครับผม วันนี้ลื่นว่ะกดห้ามอ่ะนะครับอ่ะถ้าถ้าผมพูดถูกกดห้ามมาแล้วกันนะครับผม สภาพเป็นไงบ้างสภาพเป็นไงบ้างครับเซิร์ฟอ่ะสวัสดีคุณ นาโน่ปะไม่อ่านไม่ถูกนะครับ อ่านไม่ถูกแล้วกัน ธนะดูโอควันด้วยไม่รู้อ่านไม่ถูกแต่อ่ะ ก็ค่อนข้างอ่ะถ้าสำหรับผมนะผมมองว่าถ้าถ้าถ้าระหว่าง ความแย่นะศูนย์ถึงสิบนะตอนนี้ความแย่ผมให้อยู่ประมาณอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า นะยังยังยังไม่สุด ผมให้กลางๆแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมจริงๆนะแต่ถ้าสมมุติแต่ถ้าสมมติสำหรับคนที่มาเพื่อ I with I want to pay to earn I want pay to earn อันนั้นนะครับอันเนี้ยเริ่มเริ่มไปวิกฤตระดับแปดระดับเก้าแล้วเพราะปกติฟาร์มได้วันละแปดร้อยหรือวันละสองสองร้อยสามร้อยนะฮะ เออมันก็เริ่มแบบไอ้เหี้ยกูอยู่ไงวันเนี้ยอะเฮือ นี่ร้องอะเฮือเลยดูอะ อ่า การที่เราเกิดอาการวิตกคือคนมาเพื่อหาเงินส่วนคนที่หาใช้เองนั่งชิวๆครับตกแล้วไงฉันไม่ได้ลงทุนอะไรจริง คืออย่างผมเงี้ยจุดจุดสุดท้ายเลยของผมคืออะไรรู้ป่ะคือกูขายดีไปจุดสุดท้ายกูอะ รอร้อยจีหนึ่งบาทครับเวอร์ไป นะฮะ <laughs> คนที่เอาสนุกชิวก็มีแต่ได้กับได้ช่วงนี้ใช่ครับ ขอชี้นี้ด้วยครับจานเยอะ อันนี้อันนี้อันนี้กูยังไม่อันนี้กูยังไม่เข้าเรื่องอันนี้เลยนะ วันนี้กูยังไม่เข้าเรื่องเซิร์ฟเลยนะ ชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะใครใครชอบคอนเทนต์นะ donate ไหมผมหน่อยมา donate มากด member มาหน่อยมาเป็นกำลังใจให้หน่อยมาผมแม่งเศร้าว่ะ ไม่ได้เดียน creator เพราะ sub กูน้อย แต่คนดูหมดเลยว่าคนเดิมคนดูกูเยอะ เยอะกี่โมงบอกคนดูกูไม่ดูแหละ อ่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแน่ อ่านถึงไหนแล้ววะแป๊บนึงนะ พอดีพอดีแชทก็เดือดเกิน เนี่ยแคปไปลงกลุ่มแคปแคปไปลงที่บอกเนี่ยช่องนี้ไม่ได้ได้ไงวะคนดูเป็นร้อย ขอชี้นี้ด้วยครับจานนั่นเดี๋ยวว่ากันไป นะฮะคนเล่นเกมแบบชิวคน earn คนลุกใช่ครับตอนเนี้ยปัญหาเลยอ่ะ ปัญหาเลยตอนนี้มันอยู่ที่คน earn เว้ยตอนเนี้ยมันเริ่มธรรมชาติคัดสรรกับกับ behavior ของคนละ คนที่จะมาเล่น earn ผมรู้สึกว่าตอนนี้จะเริ่มอยู่ไม่ได้ละจะเริ่ม จะเริ่มจะเริ่มเกิด panic แล้วละแล้วล่ะตอนเนี้ยนะฮะเริ่มเริ่มมี panic ละ นะฮะ อ่า จริงถ้าเล่นแล้วชอบทำของก็ happy ของทุนของง่ายยกเว้น panic เรื่องอนาคตของเซิร์ฟถูกต้องครับหูฟังผมไม่ดีหรือว่าหูฟังผมเสียทำไมเป็นไรอ่ะ เนี่ยพวกเครื่อง ASUS อาร์ โอ จี L Ally X ที่เป็น Windows พกพามาเล่นดีได้ไหมได้ไหมเหรอครับอันนี้ต้องดูครับว่าเขารองรับไหมนะฮะ นะครับผมอ่าปัญหาเซิร์ฟตอนนี้คือคอนเทนต์มันฝืดๆใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเรื่องนี้ต่อด้วยกลัวอย่างเดียวเกมแตกนะฮะอ่ะวันนี้จะดราม่าอะไรดีอ่ะมีหลายเรื่องครับสวัสดีคุณเจนะฮะอ่ะรับซื้อ ไอ ดี Pro-K เก้าสิบเก้าบาทครับเยอะ คิดว่ามีแนวโน้มดีขึ้นไหมครับ ตอนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายรอบเดียวนะฮะ ยังไม่ได้อธิบายรอบเดียวเพราะเพราะว่ายังไม่รู้เหมือนกันคิดไม่ออกว่าแนวทางไปไงไม่ได้คิดคอนเทนต์มานะนี่ที่ผมพูดเนี่ย คอนเทนต์สดเลยนะ นั่งนั่งวิเคราะห์แบบ real time เลยนะนะฮะ อ่า earn แปลว่าได้กำไรครับใช่ครับเหมือนเหมือนได้ตังค์แหละนะครับ earn แปลว่าอะไรก็ตามนั้นนะฮะ ก็ส่วนใหญ่มาหาตังค์แหละนะครับซิมแอตลาสนะครับผม คือง่ายๆมาหาตังค์นั่นแหละนะครับ นะฮะ อ่าไม่ผิดปกติครับน่าจะเกิดจากการตัดราคาพ่อค้าแม่ค้าก่อนแล้วคนที่หาค่าขนมตัดตามตัดกันไปตัดกันมาครับโดยปกติเงินจีเฟ้อของต้องแพงตามนี่ของถูกลงเงินถูกลงผิดกลไกถูกต้องครับ มันผิดกลไกมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับพวกเราเราจะตายกันหมดไม่ไม่ตาย อินโดยังแบกอยู่นะครับทีมงานแม่งตาบอดบางช่องได้คนดูไม่ถึงสามสิบไม่เอาอย่าไปว่าเขาเขาคิดมาแล้วนะครับส่วนตัวคิดว่ามันต้องตกอยู่แล้วเกมแรกๆใหม่ก็บุสุดท้ายเกมก็เลือกคนแล้วนะครับเดี๋ยวจีกันเองถูกต้องครับ อ่าศูนย์จุดหนึ่งโอลี่ใช้จอยเล่นได้ไหมครับได้ดีระดับน้องซันแล้วนะสวัสดีน้องซันนะอ่าชอบสดครับมันไปใบเวไหนวะเนี่ย <laughs> ได้ครับเดี๋ยวเราเราฟังพรุ่งนี้มันหยุดนะครับที่ถูก ที่ของถูกแถมจีถูกเพราะมันเฟ้อทั้งคู่ครับของในเกมก็เฟ้อจีก็เฟ้อแต่ไม่มีที่ให้ระบาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาหาตังค์หมดถูกต้องครับ แต่เราวิสแพงขึ้นนะใช่ก็ตามราคา rate จีไง ถูกป่ะมันตามราคา rate จีอยู่แล้ว
Anything you need?
เอาสิคุณแชมป์นะครับรับจี rate ศูนย์จุดศูนย์ห้าครับห้าร้อยจียี่สิบห้าบาท ตายแล้ว
Only people who work hard will become
ตายแล้ว ตายแล้วอย่าปาดกันเยอะสิ ปาดกันเยอะก็เละเทะอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวมันจะไปเหมือนเซิร์ฟนู้นอะเซิร์ฟนู้นอะคุณเชื่อไหมว่าผมผ่านมาทุกยุคแล้วนะตั้งแต่ ตั้งแต่เท่าไหร่วะ ตั้งแต่หนึ่งแสนจีสองร้อยสามสิบบาทอะสองร้อยเจ็ดสิบบาทผมอยู่มาแล้ว เนี่ยคือสมัยก่อนนะผมอยู่มาทุกยุคเลยเซิร์ฟนู้นอะเอาผมพูดได้ฟังแล้วกันเซิร์ฟเซิร์ฟซีใหม่ๆนะเซิร์ฟซีที่ผมไปใหม่ๆนะเซิร์ฟซีไปใหม่ๆเฮ้ยเดี๋ยวผมขอจดราคาของมาหนึ่งได้ไหมแชท สักครู่นะขอจดราคาของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเมาต่อสักครู่ ไม่งั้นมันค้างอยู่หน้านี้ไงนะครับผมจะได้ไปฟาร์มสักทีนะ สักครู่สักครู่สักครู่ขอขอจดขอจดราคาของแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ จดราคาอยู่ เดี๋ยวผมไปเคลียร์เม้นนะแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นกับผมหน่อย ขอเสียงให้ Pro_K หน่อยได้ไหม กดเองก็ได้ ถ้าเกิดวันหนึ่งผมไม่เล่นขึ้นมาทำไงวะท้อกันปะเศร้ากันปะ ถ้าเกิดวันหนึ่งผมไม่อยู่ไม่อยู่ให้พวกคุณดูแล้วอะคุณจะเศร้ากันปะ เอ้าเฮียกดผิด ไม่เศร้าดีมากจะได้ไปหาอะไรเล่น ดีมาก อาซีน้องเคชินนะ ยังกูกลับเบเปิลอีกแล้ววะน่ะ <laughs> อุ้ย ชิบหายแย่ทุกคนเยี่ยราคา ราคาแม่งโดดจัด diamond วันนี้นะอัพเสร็จแล้วเว้ยตบมือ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 เว้ย ตัวราคาเสร็จแล้วเว้ย เอามาเคลียร์เมนต์ก่อน เดี๋ยวนะถึงไหนละ อ่ะคนไหนนำของสุดชมทันตอนเซิร์ฟอ่ะพูดถึงเซิร์ฟเก้าห้าใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวอ่านแชทก่อนเลยพี่กับเลือดพีวีน้ำขังใช่ครับเสียง เย่เย่ไม่เศร้าย้ายเกมแทนคนน่าจะหายอีกเยอะช่องช่องคนเดิมพี่เยอะนะเย่ ถ้าโอเคเลิกก็ยากก็ลงทุนไปเยอะผมขายดีแป๊บเดียวก็ออกแล้วเอาจริงอ่ะเชื่อผมอ่ะถ้าผมไปโพสต์ขายดีตอนเนี้ยออกแป๊บเดียว นะว่าแต่ไปเกมไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมีเพื่อน <laughs> ลบเกมเลยจานไม่อยู่ โอเคไม่ต้องน้อยใจไม่ได้เป็น support ครับเพราะถ้าทำต่อไปก็คงไม่ได้เป็นหรือเลือกก่อนจริง นะฮะเล่นอะไรบอกด้วยครับเบื่อสุดก็ไม่รู้ครับจะไปบวชเลยครับไม่บวช จานไม่อยู่ผมจะเอาอะไรแชร์ลงกลุ่มคนเลี้ยง งูสิงเอาอย่างอื่นมั่งไปกลุ่มอื่น นะเดี๋ยวผมซื้อไอดีจานต่อสองร้อยครับเวอร์เกิน มันไปถึงแผ่นไหนนะเกมนี้การตลาดแปลกๆอ่ะผมว่าไปอีกยาวนะครับยังไงก็ไปอีกยาวเพราะยังอินโดก็ยังแบกอยู่แต่คนไทยจะหาย นะครับผม จานไมเบอร์เหรอพอกับเดียเลยนะคือผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะครับ ไม่แน่อาจจะไปเล่นไฟฟอร์ฟันก็ได้ใครจะไปรู้วะ <laughs> รู้จักเกม FiP กันปะ ผมมาโคตรอยากเล่น FiP เถื่อนเลยตอนเนี้ยอยากอยากไปพังงาดสักหน่อยวะพังงาดใน FiP เถื่อนสักหน่อยวะ อืม เจ้าดีไม่มีคนไกลมาก่อนห้าสิบหกสิบผมไม่น่าย้ายหรอกจริงผมก็อยู่แหละเล่นไว้เรื่อยนะครับเกมใหม่ที่จะเปิดยังไงล่ามังกรเหมือนกันจัดไปแต่ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่านะ สิบเก้ามีเหมืองใหม่เปิดแล้วก็ของแม่มแพงด้วย <laughs> ไปดีมาดีนะ นะฮะดากโกนิก้าดากโกนิก้าผมไม่อยากเล่นนั่นแหละจริงๆอะมีพี่มีพี่พี่ที่เป็น stream นะเขาชวนผมไปเล่นมันผมขี้เกียจเล่นละ ดาโกเซิร์ฟเดียวกูพอเลย <laughs> กูโหดแล้วกูพอเลย นะฮะ แต่มันตอนนั้นมาเล่นเหมือนเหมือนก็เป็นเหมือนเซิร์ฟเถื่อนนั่นแหละเซิร์ฟเถื่อนคลาสสิกคล้ายๆกับเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งแล้วกันนะฮะ นะยาวยาวคือจีลงยาวใช่นะครับสวัสดีคุณแชมป์นะครับ ดี เอ็น Creator ได้อย่างเนาะได้ได้ป้ายฉายาครับก็ได้ ดี เอ็น Point Support ทุกเดือนนะ ไม่น้อยนะเกมหมายาวๆแล้วเราต้องไปโดนอินโดเตะทั้งวันเลยเนี่ยใช่ครับ เอาจริงเหรอฟิปอ๋อเถื่อนแล้วไปใช่ผมทีผมเล่นเถื่อนอยู่แล้วนะครับชอบวิ่งเจ็ดร้อยชอบวิ่งแบบตับหน้าตังอ่ะ ไอ้เน้นโกยมีอะไรยาวใช่คือเดี๋ยวนี้มันมีบีแฮปอีกผมเล่น player ถือดาบมังกรไฟสองข้างโหดเกิน เล่น Slayer ขวานมังกรไฟด้วยนะครับทุกเกมคือเกมหมา ปกติเซิร์ฟว่าเก้าคนไทยก็ไม่ได้เยอะอยู่นะที่เล่นมาใช่ครับมีไม่กี่กิวที่เป็นกิวใหญ่หรือคุณเจครับตอนนี้มีดราม่าเลยตามไม่ทันไม่ได้มีดราม่าครับแค่มาอธิบายให้ฟังบ่นให้ฟัง มาขึ้นเลคเชอร์ให้ฟังเฉยๆนะครับดากโกนิก้าเล่นเถื่อนจนอ้วกแล้วจริง กูแดนเล่นเล่นดากโกนิก้าคลาสสิกเลยยุคแรกๆที่มันเปิดปะผมเล่นนะ เกมมันเป็นไงไม่เคยเล่นเกมแม่งสนุกจัดอยากดูปะแต่ว่าเนี่ย เกมมันไม่เคยเล่น นะหรือแคมป์นักมูชินะฮะดาโก แต่ว่า Dragon Nest นะแต่มันสนุกนะแต่มันแบบหนักใช่ครับผม อ่าเดี๋ยวห้าสิบปลายๆแล้วรวมเซิร์ฟแล้วรวมพลังใช่ เกมเอ็กช็อตเปลี่ยนแนวเอาไปเล่นเกมยิงเฉยนะฮะนอนแล้วครับตื่นมา
Ah, I remember the six heroes used to store their things here.
ศูนย์จุดสามมาฝันดีครับผม มีใครแรปโหดเท่าผมป่าวะยังเหนื่อยวะมึงวะ พักแป๊บเหนื่อย
Travel light for your journey.
ดาวเรืองคลาสสิกเปิดปิดกี่
Store your items here.
รอบแล้วปกติวงการเซิร์ฟเถื่อนเปิดปิดเป็นเรื่องปกติอยู่ละ มันหนักอะ่ะมันนำของหนักกว่านี้อีกอะ่ะบอกเลยดาโกเนี่ยตัวผานตังเลย เดี๋ยวโปรใหม่ก็เข้าโปรนู่นโปรนี้ก็เข้า เนี่ยเห็นคนชื่อ user ภูมิจิว่าผ่านกับผมมาทุกเกมอะ่ะ เราพิงซอมบี้กลายเป็นผมไม่เข้าเกมนี้มาสักพักรู้สึกคอนเทนต์อืดๆมันอืดอยู่แล้วครับ ถ้าคุยถ้าไม่คุยเรื่องราคาจีน่าที่สุดได้ถ้าเรียกว่าเออเดินเดินใช่ เซตเดียวไม่พอบายดาโกริก้าใช่ครับแล้วสมัครคนช่วยอ่านคอมเมนต์ไหมจ๊ะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ มาอ่านได้ชิว เอามาพูดถึงเซิร์ฟซีกันบ้าง ผมเล่นตั้งแต่ ร้อย เค จี อ่ะ